ไป
ตัวลอยเลย
ของเล่นใหม่ครับ ขอบคุณคุณยายทิพย์ ที่มอบมาให้ คุณยายบอกว่ายังไม่ทันมอบเลย พวกมึงไปเอากันมาเอง
ไปแล้วไปแล้ว
ให้แล้วให้แล้ว เป็นแทมโบรีนขนาดย่อมย่อมก็สองคนขึ้นไปขย่มได้ แต่ให้พ่อแม่ขึ้นไปคงลำบากแน่ๆ เดี๋ยวมันจะพังก่อนวันก่อนเวลาอันควร เอาเลย เอาให้เต็มที่
ดูยางมันก็แข็งแรงอยู่
อืม
เก็บไว้เนาะยาง
จับจับไว้
ให้เหรียญเล่น
เออเออเอออ๋อเออ
มันเด้งได้เพราะไอ้เชือกเลย
อืมใช่ไง ของอย่างเรียกว่า double action
เหมือนคืนนี้
เอ้ย
โยนผิดที่โยนผิดที่
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
อ๋อระวังหน้ากระแทก handle
อย่าเล่นทุกวันนะลูก หมดแล้ว
หนูไม่หนู หนูไม่ให้พี่เมย์เล่นด้วย
เอออ๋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 อ เอออ๋ออ๋อโดดโดดโดดดึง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  อืมอืมอืม เหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยไอ้มิวสิกกินข้าวก็ไปกระโดด